เอ็น จี Value Max Fiber ให้เรื่องงานได้ไปต่อ ให้ เอฟ ซี ได้ฟินต่อ ให้เพิ่มอีก สาม ต่อ คุ้มครบสมัครเลย โทร หนึ่งแปดแปดแปด วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ็น จี โทรคมนาคมแห่งชาติ
ห้าสิบ ปี การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อชีวิตที่ดีกว่า
คือผู้เล่นตัวจริงของเรา รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น โอ อาร์
ซอนต้าขอนแก่นรุกสถานศึกษา ดึงเยาวชนร่วมต่อต้านความรุนแรงต่อเด็กและสตรี จัดโครงการพลังสตรีเพื่อชีวีไร้ความรุนแรง รณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรี โดยสมาชิกและองค์กรร่วมบนสื่อสังคมออนไลน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมชั้นสอง วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียจังหวัดขอนแก่น สโมสรซอนต้าขอนแก่นนำโดยคุณนันทกาขันตีแก้ว นายกสโมสรซอนต้าขอนแก่น และคณะกรรมการร่วมจัดโครงการพลังสตรีเพื่อชีวีไร้ความรุนแรง รณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรี โดยสมาชิกและองค์กรร่วมบนสื่อสังคมออนไลน์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิเชียรชิวพิมาย รองอธิการบดีวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย เป็นผู้กล่าวต้อนรับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอาทิตย์ฉัตรชัยพลรัตน์ คณบดีคณะศึกษาศาสตร์และศิลปศาสตร์ขึ้นกล่าวถึงบทบาทของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย จังหวัดขอนแก่น กับการดูแลสังคมต่อจากนั้นคุณนันทกาขันตีแก้ว นายกสโมสรซอนต้าขอนแก่นขึ้นกล่าวแนะนำโครงการพลังสตรีเพื่อชีวีไร้ความรุนแรงให้กับนักศึกษาวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้รับฟังโดยในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็น สิบหก วันแห่งการรณรงค์เพื่อยุติความรุนแรงต่อสตรี ซึ่งในปีนี้โดยวิถี New Normal สโมสรซอนต้าขอนแก่นร่วมกับอีก แปด สโมสรซอนต้าในประเทศไทย จัดกิจกรรมรณรงค์บนสื่อออนไลน์ Facebook โดยเชิญชวนเยาวชนโพสต์ภาพข้อความเกี่ยวกับการยุติความรุนแรงทั้ง สิบหก วันเพื่อชิงทุนการศึกษา ห้าพัน บาท สี่พัน บาท สามพัน บาท และ หนึ่งพัน บาทในส่วนของคุณนันทกาขันตีแก้ว นายกสโมสรซอนต้าขอนแก่น ได้เปิดเผยถึงรายละเอียดของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า
ค่ะกิจกรรมวันนี้นะคะจัดขึ้นเนื่องในวันยุติความรุนแรงต่อสตรีและเด็กสากลนะคะ ซึ่งเริ่มจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปีค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ ประชาชนและบุคคลทั่วไปตระหนักถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ร่วมกันรณรงค์เพื่อสร้างจิตสำนึกนะคะ ให้เกิด ความสงบสุขขึ้นในครอบครัวและสังคมค่ะ ก็เลยมาจัด กิจกรรมเชิญชวนน้องๆนักศึกษา ให้ร่วมการรณรงค์และก็ร่วมการแข่งขัน รณรงค์ยุติความรุนแรงผ่านทางสื่อออนไลน์คือ Facebook กติกาก็คือว่า ผู้ที่จะเข้าร่วมแข่งขันนะคะ ให้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของตัวเองเป็นกรอบรูปที่มีคำว่า Zonta says no to violence against women แล้วก็เปลี่ยนหน้าปกหรือ cover นะคะเป็นรูป ที่มีคำว่าพลังสตรี ไร้ความรุนแรงค่ะ แล้วก็ส่งคอนเทนต์เข้าแชร์ใน Facebook ทุกวันนะคะ วันละหนึ่งเรื่องค่ะ ใครที่มีจำนวนกดไลค์สูงสุดนะคะ ในระยะเวลา สิบหก วันนี้นะคะ ก็จะได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะคะ คนที่ได้รับกดไลค์รองลงมา หรืออันดับสองได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาท ลำดับที่สาม สามพัน บาทค่ะ แล้วก็อีก สามสิบ รางวัลที่จำนวนไลค์รองลงมานะคะ ก็รางวัลละ หนึ่งพัน บาท พร้อมมีใบเกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะคะ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การแข่งขัน แล้วก็การรณรงค์ยุติความรุนแรงครั้งนี้ได้ที่เพจของสโมสรซอนต้าขอนแก่นนะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ เราก็จะแชร์ไว้ในนั้นนะคะ สตรีนะคะเป็นเพศที่น่าทะนุถนอมนะคะ ที่รวมถึงเด็กด้วยนะคะ ที่พวกเราจะต้องให้ความสำคัญค่ะ ให้ความ ยังไงล่ะคะ อ่อนละมุนหรือไม่ใช้ความรุนแรงนะคะ เพื่อที่ ในครอบครัวก็จะได้เกิดความสงบสุขนะคะ สังคมเราก็จะน่าอยู่ค่ะ ก็ให้ดูแลกันด้วยความรักดีกว่า แทนที่จะเป็นเรื่องของความรุนแรงนะคะ